อ่ะนะครับ ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเรา เราได้แปลแล้วก็รู้กำลังของผู้แปลแล้ว ผมก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะมากจนเกินไป ลำดับแรกเลย นะต้นประโยคถ้าสมมุติว่าข้อสอบออกมาเนี่ยนะ เนี่ยประโยคนี้
ค่ะ
ประโยคสองประโยคเนี่ยห้ามผิดทำไมจึงบอกว่าห้ามผิดครับ เพราะว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยมันเป็นประโยคอนาทร เมื่อเศรษฐีกระทำอยู่ ซึ่งกรรมนี้ด้วยนี้ด้วยนั่นเทียวหรือจะแปลว่าซึ่งกรรมกระทำอยู่นั่นเทียวซึ่งกรรมนี้ด้วยนี้ด้วยก็ ก็คือสรุปก็คือมันเป็นอนาทร ห้ามผิด มีข้อสังเกตอยู่ตรงลูกน้ำ แล้วลูกน้ำอยู่อย่างนี้เมื่อมันไม่มีอะไรแทรกอยู่ข้างหน้าเป็นอันรู้ โดยในว่าตรงนี้มันคือประโยคอนาทรนะฮะ ถัดต่อมา ทารโกวัทิโต จะผิดวาจกเอานะ คือบางคนเขาก็เข้าใจเรื่องวาจก มีความรู้มีความเข้าใจเรื่องวาจกแต่ปรากฏว่ามาเจอวัทิโตไปแปลเก็บเป็นกรรมวาจกอย่างนี้โดนนะครับผิดวาจกเสียปอ ขอให้จำไว้นะฮะผิดวาจกเนี่ยกินปออย่างเดียวเลยสถานเดียวเท่านั้น ระวังจะผิดวาจกตรงนี้เป็นประโยคกัตตวาจกธรรมดาอันว่าเด็กวัทิโตเจริญแล้ว เจริญแล้วก็คือโตเป็นหนุ่มนั่นแหละเติบโตแล้วก็ได้ครับ แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือประโยคนี้เป็นประโยคแบบ เป็นประโยคแบบหมายความว่า
อืม
เราไปเจอที่ไหนก็ต้องแปลแบบนี้แหละมันไม่ไม่แปลเป็นอย่างอื่นหรอกอันว่าคำว่าอันว่าโกสกะดังนี้นั่นเทียวเป็นชื่อของ ทารกนั้นได้เป็นแล้ว อันว่าคำว่าโกสกะดังนี้นั่นเทียวเป็นชื่อของทารกนั้นได้เป็นแล้ว นี่ครับเป็นประโยคแบบและแปลอย่างอื่นไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นไอตัวประโยคแบบแบบนี้เนี่ย ห้ามผิดนะ ห้ามผิดเด็ดขาด ต่อไปครับโสธารโกอันว่าเด็กนั้นขายิปรากฏแล้วเศรษฐิโนแก่เศรษฐีอขิมหิกันตโกวิยะราวกะอันว่าหนามที่ในตา เราก็น่าจะเข้าใจความหมายเนาะว่า คือไปเจอโคสกะที่ไหนขวางหูขวางตาที่นั่น เหมือนหนามมันทิ่มแทงในตา ไม่สบายใจเอาเสียเลยกันตะโกตัวนี้แปลว่าหนามครับ กันตะโกนี่แปลว่าหนาม เสร็จแล้วโสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นณวิสหิไม่อาจแล้วแม้เพื่ออันแลดูตรงตรง เศรษฐีเนี่ยพยายามฆ่านายโคสกะเนี่ยมาถึงเจ็ดครั้งเจ็ดคราวแต่ไม่ตายสักครั้ง แล้วพอโคสกะโตเป็นหนุ่มก็ปรากฏเหมือนหนามทิ่มตา แล้วพอฆ่าไม่ตายอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ก็ไม่สามารถที่จะมองหน้ากันตรงๆได้ ก็เป็นแต่เพียงแบบเลๆตามองใครมาก็หลบ คืออาจจะด้วยความ เอ่อเขาเรียกว่าอาจจะ ด้วยความละอายที่มันเกิดขึ้นฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตาย แต่ก็ยังมาอาศัยอยู่บ้านเดียวกันต่ออีก ประโยคต่อไปนะครับครั้งนั้นอันว่าเศรษฐีคิดอยู่ซึ่งอุบายเป็นเหตุตาย ของนายโกสกะนั้น มรณะกับอุปายังครับ แยกศัพท์ออกมามรณะกับอุปายัง ซึ่งอุบายแห่งมรณะก็ได้ ซึ่งอุบายเป็นเครื่องตายอุบายเป็นเหตุตายอุบายแห่งความตาย ก็แล้วแต่จะแปล คันตวาไปแล้วสู่สำนักของกุมภการสะผู้เป็นสหายของตนนะฮะกุมภการสะคือช่างหม้อ ช่างหม้อมีอยู่สองคำคือกุมภการกัสสะกับกุมภการสะ บางครั้งเขาก็อาจจะเติมกะเข้ามาแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะฮะ ไม่ผิด บางครั้งไม่มีกะเหมือนตรงนี้ก็มี นะของ บุคคลผู้กระทำซึ่งหม้อผู้เป็นสหายของตนครับ บทจิตวาถามแล้วว่าตวังอันว่าท่านอาลิมเปสสิจักฉาบซึ่งเตาในการไรดังนี้ แล้วก็มานี่ครับพอประโยคประโยคปุจจิตวาไปแล้วถ้าเป็นนักเรียนใหม่จริงๆนะฮะก็จะไม่เข้าใจในเรื่องของการแปลวุตเตอย่างนี้ และแปลวุตเตอย่างนี้มันต้องเรียนแบบประโยคหน้ามานะครับก็คือนี่เลยครับ อาวาปังอาลิมเปตสามิ อาวาปังเรียนแบบประโยคหน้ามาอาวาปังอาลิม เปต สามิ นี่นะฮะ และเป็นประโยคยากเรียนแบบกันแบบนี้เป็นประโยคยาก แล้วเห็นมุตเตอย่าอย่าลืมขึ้นวัจเนเห็นมุตเตที่ไหนก็ขึ้นวัจเนนะครับวัจเนครั้นเมื่อคำอิติว่าอาหารนั้นว่าเราอาลิมเปสามิจังชามอาวาปังซึ่งเตาสเวในวันพรุ่งอิติดังนี้ สหายเกนะอันสหายวุตเตกล่าวแล้วระวังแปลผิดด้วยนะ แปลผิดก็อาจจะสองแต้มนะครับ ทีนี้มาประโยคนี้เนี่ยตั้งแต่อัฏฐสะมาเนี่ยมันไม่มีกุมภาคในระหว่างจะมีแค่ ปุจิตวาตัวเดียวมันเป็นมันก็เป็นกิริยาในระหว่างเสร็จแล้วตัวนี้มาแทรกพอมาแทรกเข้าเลขในใหม่เราก็รู้ว่า ประธานของประโยคนี้นะฮะก็คือ คือเศรษฐีครับ ท้ายอาหะเป็นตัวเปิดเลขในสุดท้าย อาหากล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิท่าอย่างนั้นตวังอันว่าท่านก็เหตวาถือเอาแล้วอิทังสัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์นี้กโรหิจงกระทำกรรมังซึ่งการงานเอกังอย่างหนึ่งมะมะ แก่เราอิติดังนี้ แล้วก็มาประโยคยากนะประโยคยากตรงนี้กิงสามิ สามิข้าแต่นายกิงกัมมังอันว่าการงานอะไรอิติดังนี้ เอาดูประโยคต่อไปนะครับ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหากล่าวแล้วว่าประโยคนี้เข้ายาวเข้าไกลครับหลายแถวเลยทีเดียว เศรษฐีอันว่าเศรษฐีอาหากล่าวแล้วว่าอวชาตปุตโตทับศัพท์ไปอันว่าอวชาตบุตร เมของเราเอโกคนหนึ่งอติมีอยู่ อาหารอันว่าเรา เปเสสามิจักส่งไปตังอวชาตบุตรตังซึ่งอวชาตบุตร นั้น ตวะ ของท่าน นะ จักส่งไปซึ่งอวชาตบุตรนั้นสันติกังสู่สำนักตวะของท่าน อาถาในเลขในทุกครั้งนะครับอาถาภาเวครั้งเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ อันนี้ก็คือประโยคกินอีกที่หนึ่งนะฮะประโยคกินประโยคกิน ตะวังอันว่าท่าน นั่งอวชาตบุตรตังยังอวชาตบุตรนั้นปเว เสตวาให้เข้าไปแล้วครับพังสู่ห้อง ฉินทิตวาตัดแล้วกัตตวากระทำขันดาขันติกังให้เป็นท่อนน้อยและท่อนใหญ่วาสยาด้วยมีดติขินายะอันคม ตั้งแต่ติขินายะมาจนถึงฉินทิตวาท่านดูเถอะครับ สับยาก แล้วขันดาขันติกังมันแปลเป็นวิกติกรรมะ แบบไหน เก็บตานั่นเอง ขันดาขันติกังนะครับ แปลเป็นวิกติกรรมะคือแปลว่าให้เป็นเมื่อสักครู่นี้ที่แปลมาเนี่ยให้เป็นท่อนและท่อนอันเจริญ สำนวนแปลโดยอรรถก็คือ ให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่นะ ให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่จะแปลว่าให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ก็ได้ครับ ปักขิติปิตวาใส่เข้าไปแล้วจาเทียงในตุม ปัจจัยยาสิ ปัจจัยยาสิ พึงต้มอาวาเปนในเตา แล้วก็มาตรงนี้เป็นประโยคยากนะฮะอีกทางตรงนี้เนี่ยระวังให้ดีนะครับมันคือประโยคยาก อิทังสหัสสังนะครับ อันว่าพันแห่งทรัพย์นี้ลันจะการะสติสังเป็นเช่นกับด้วย รางวัลสินจ้างค่าจ้าง ก็คือจ้างให้ค่ากุมภโคสกะนั่นแหละเป็นเช่นกับด้วยรางวัล เตของท่านโหติย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญประโยคนี้คืออย่าลืม แปลว่าเป็นแล้วต้องขึ้นโห ต้องขึ้นย่อมเป็นมาให้นะครับแปลว่าเป็นแล้วต้องขึ้นย่อมเป็นมา แล้วก็ความสำคัญของความยากของประโยคนี้ก็คือสสังครับ มันแปลเป็นประธานเอาดื้อๆสสังอันว่าพันแห่งทรัพย์อีกทางนี้ ลันจากการะสติสังเป็นเช่นกับด้วยรางวัลโหติย่อมเป็น อ่ามาดูประโยคต่อไปนะครับมาดูประโยคต่อไป อาหางันว่าเรากริสามิจักกระทำ กัตตพยุตกังซึ่งกรรมอันตนพึงกระทำเตแก่ท่าน อุตริงให้ยิ่งปุณะปัจฉาในภายหลังปุณะอีก สำหรับความหมายของประโยคนี้หมายความว่า เมื่อนายช่างหม้อ กัตตพยุตกัง ได้กระทำสิ่งที่ควรกระทำแล้ว เมื่อได้ได้ฆ่านะได้ฆ่ากุมภโคสกะแล้วเนี่ย เศรษฐีรับประกันเอาไว้ว่า คือจักให้รางวัลชิ้นโบแดง จักกระทำ ซึ่งกรรมอันตนพึงกระทำแก่ท่าน อ่าอิติดังนี้ กุมภการวนว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งหม้อสัมปติจิรับพร้อมแล้วสาธุ อิติอันว่าดีละดังนี้ปุณณทิวเสในวันรุ่งขึ้นเศรษฐีอันว่าเศรษฐีปโกสาอาเปตวา ยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วโกสกังซึ่งนายโกสกะ ปหินิส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยคำอิติว่า ด้วยคำอิติว่านะครับตาตาแน่พ่อ กุมภการวนว่าบุคคลผู้กระทำซึ่ง อันว่าบุคคลผู้กระทำซึ่งหม้อ มายาอันเราอาณโตสั่งบังคับแล้วเอกังกัมมังซึ่งการงานอย่างหนึ่งฮิโยในวันวาน ประโยคนี้จะทำให้งงนะฮะประโยคนี้เนี่ยจะทำให้งง ซึ่งเป็นประโยคที่แปลยาก ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจประโยคจริงๆเนี่ย มีโอกาสที่พลาดค่อนข้างสูงนะครับ ตะวังอันว่าท่านเอหิจงมา ตะวันว่าท่านเอหิจงมาตะวังอันว่าท่านคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะ กุมภการสะของบุคคลผู้กระทำซึ่งหม้อนั้นวะเทหิจงกล่าว เอวังอย่างนี้อิติว่า กิระได้ยินว่าตะวังอันว่าท่านกัมมังยังการงานปิตราอาณตังอันอันมารดาของเรา สั่งบังคับแล้ว
อืม
อิติดังนี้นะฮะโส เศษโสโคสโกนว่านายโคสกะนั้นสัมปติจิตวารับพร้อมแล้วอิติว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้อาคมาสิได้ไปแล้ว เศรษฐีปุตโตนว่าบุตรของเศรษฐีอิตโรนอกนี้เอาเอาใหม่เอาใหม่ ปุตโตนว่าบุตร เศรษฐิโนของเศรษฐีอิตโรนอกนี้ กีลันโตเล่นอยู่คุลังซึ่งหลบสัตทิงกับทารเกหิด้วยเด็กทั้งหลายปัก
เล่น
ทิสวาเห็นแล้วตังกุมภโคสกังซึ่ง นายกุมภโคสกะนั้นคัดฉันตังผู้ไปอยู่ตถาฐานีในที่นั้นปโคสิตวาร้องเรียกแล้วตังกุมภโคสกังซึ่งกุมภโคสกะนั้น เขาเลยในนะครับปจิตวาถามแล้วอิติว่าพาติกะ เหลือสองนาที ผมว่าจะเร่งให้จบตรงนี้ ปุจิตวาถามแล้วนะครับปุจิตวาถามแล้วอิติว่าพาติกะข้าแต่พี่ชายตะวังอันว่าท่านข้าจะสิจะไปกุหิงฐานีในที่ไหน อิติดังนี้ประโยค วุเตขึ้นวัจเนนะครับวัจเนครั้นเมื่อคำอิติว่า ขึ้นคำมิสามิมาไม่ขึ้นมาโดนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยคยากของเราอยู่นะ เอ่อ อาหารงันว่าเราเหตวาถือเอาแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารปิตุของบิดาคมิสามิจะไปสันติกังสู่สำนักกุมภการสะของบุคคลผู้กระทำซึ่งหม้อ อิติดังนี้กุมภโคสเกนะอันกุมภโคสกะพุตเตกล่าวแล้ว อาหากกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าเรา คมิสามิจากไปตถาฐานีในที่นั้นคือหมายความว่าลูกชายของเศรษฐีพอ เห็นนายโคสกะมาบอกนายโคสกะนี่เล่นขลุกเก่ง นะก็เลยถามว่าพี่จะไปไหน พี่ก็ตอบว่าเนี่ยฉันจะเอาข่าวสารไปมอบ ให้เพื่อนของพ่อ แล้วบุตรชายของเศรษฐีขอร้องว่าเอามาเล่นมาเล่นขลุกเถอะเพราะว่าเด็กพวกนี้ ชนะเราไปเยอะแล้วนะ อ่ะมาดูต่อเดี๋ยวจะไม่ทัน อาหารงันว่าเราคมิสามิจากไปตถาฐานีในที่นั้นอิเมทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านี้ชินิสุชนะแล้วมังพหุละขัง ซึ่งคะแนนมาก มังกะเรา แต่ว่างันว่าท่านปฏิชิ นิตวาชนะตอบแล้วตังละขังซึ่งคะแนนเทหิจงให้ เมแก่เราอิติดังนี้อ่าผมให้จบตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปนะแปลโดยอัดเดี๋ยวเข้ามาเรื่องของการแปลโดยอัดนะครับ